Welcome back to my channel Thai Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรายงานสถานการณ์ที่กำลังลุกเป็นไฟในกัมพูชา ซึ่งกำลังกลายเป็นกระแสใหญ่ไปทั่วทั้งภูมิภาค หลังจากมีภาพคนงานจำนวนมหาศาลอพยพกลับมาจากพื้นที่โรงงานบริเวณชายแดน และเริ่มมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องจากปัญหาที่สะสมมายาวนานอย่างเรื่องค่าแรงที่ค้างจ่ายถึง 1-3 เดือนทำให้หลายพื้นที่เกิดความโกลาหล ทั้งภาคอุตสาหกรรมการผลิตและธุรกิจที่เกี่ยวข้องการรีวิวครั้งนี้จะเน้นไปที่ภาพรวมสถานการณ์จริง ประสิทธิภาพขององค์การบริหารจัดการภาคแรงงาน ผลกระทบต่อเศรษฐกิจราคาค่าจ้างต้นทุนโรงงาน และความเป็นไปได้ในอนาคตว่าทั้งกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านจะเคลื่อนไปทางไหนต่อจากนี้ ช่วงแรกที่เกิดกระแสใหญ่คือภาพที่คนงานกัมพูชาจำนวนมากเดินทางกลับชายแดนพร้อมสัมภาระเต็มมือ บางคนยืนรออยู่หน้าด่านบางคนเดินขนของกลับบ้านบางคนถึงขั้นบอกว่าตนเองทำงานมาเป็นเดือนแต่ไม่ได้รับค่าจ้างเลยแม้แต่ดอลลาร์เดียว ความกดดันแบบนี้สะสมมานานเพราะปัญหาโรงงานจำนวนหนึ่งไม่มีสภาพคล่อง ขาดเงินหมุนเวียนบางโรงงานเป็นของนักลงทุนต่างชาติที่ประสบปัญหาต้นทุนสูงขึ้นจากทั้งวัตถุดิบ ค่าไฟค่าขนส่งและค่าแรงที่ปรับตามกฎหมายส่งผลให้หลายโรงงานเริ่มจ่ายช้า เลื่อนจ่ายหรือปิดกิจการแบบกระทันหันจนแรงงานได้รับผลกระทบหนักที่สุด ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการโรงงาน ต้องบอกว่าภาพรวมตอนนี้ถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง เพราะหลายโรงงานไม่สามารถรักษาสัญญาค่าจ้างได้ทำให้แรงงานรู้สึกไม่มั่นคงในอาชีพ ไม่มีหลักประกันใดๆการบริหารการเงินล้มเหลวจนต้องใช้วิธีปิดกิจการแบบเงียบๆทิ้งแรงงานไว้ข้างหลังขณะเดียวกันหน่วยงานท้องถิ่นเองก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันหรือเข้าตรวจสอบก่อนเกิดปัญหาทำให้แรงงานต้องรวมตัวออกมาเรียกร้องและประท้วงตามที่เห็นในข่าวช่วงที่ผ่านมา ความไม่พอใจสะสมมากขึ้นจนเกิดเป็นการเคลื่อนไหวระดับประเทศ ถ้าดูประสิทธิภาพของแรงงานกัมพูชา ต้องบอกตรงๆว่าแรงงานที่นี่ถือว่ามีคุณภาพดี ทำงานหนักและมีความสามารถในการผลิตโดยเฉพาะงานอุตสาหกรรมเบาเช่นเสื้อผ้ารองเท้าชิ้นส่วนเครื่องจักรเบาและงานประกอบหลายประเภทแรงงานส่วนใหญ่ทำงานวันละ 8-10 ชั่วโมงรายได้เฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 200-250 ดอลลาร์ต่อเดือนรวม OT จึงถือว่าคุ้มค่าสำหรับนักลงทุนต่างชาติ แต่เมื่อเกิดปัญหาค่าจ้างที่จ่ายล่าช้า ส่งผลให้แรงงานรู้สึกว่างานที่เหนื่อยและหนักไม่คุ้มค่ากับเงินจริงที่ไม่ได้รับ และถ้าพูดถึง ราคา หรือค่าจ้างขั้นต่ำของกัมพูชาปีล่าสุด ต้องยอมรับว่ามีการปรับขึ้นต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น แต่ในมุมของโรงงานจำนวนมาก โดยเฉพาะโรงงานที่ไม่ใช่ทุนใหญ่ กลับรับต้นทุนนี้ไม่ไหวต้นทุนค่าไฟสูงขึ้นราคาน้ำมันขึ้นวัตถุดิบแพงขึ้นจากสถานการณ์โลกทำให้ราคาแรงงานที่เพิ่มขึ้นแม้จะเป็นสิทธิที่แรงงานควรได้รับ แต่กลับกลายเป็นภาระของโรงงานที่ไม่มีเงินสำรองมากพอ จึงเป็นเหตุให้เกิดกรณียืดการจ่ายค่าจ้างหรือไม่จ่ายเลยตามที่เห็น จากมุมมองของคนในพื้นที่หลายคนระบุว่า ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาโรงงานหลายแห่งที่เป็นทุนจากต่างประเทศพยายามประคองธุรกิจ แต่สุดท้ายเลือกที่จะปิดตัวหรือย้ายฐานไปประเทศอื่นที่ต้นทุนต่ำกว่า บางโรงงานมีปัญหาหนี้สินสะสมยาวนาน บางแห่งผลิตไม่ทันเพราะมีออเดอร์ลดลง ส่วนบางแห่งได้รับผลกระทบจากความตึงเครียดบริเวณชายแดน ทำให้การขนส่งล่าช้าและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ภาพรวมธุรกิจเริ่มถดถอยหนักขึ้นเรื่อยๆ ช่วงที่สถานการณ์รุนแรงมากขึ้น คือเมื่อแรงงานหลายพันคนรวมตัวประท้วงหน้าหน่วยงานท้องถิ่นเรียกร้องให้รัฐเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาค่าจ้างที่ค้างอยู่กว่า 1-3 เดือนแรงงานบางคนถึงขั้นบอกว่าต้องกู้เงินนอกระบบมาใช้จ่ายในครอบครัว บางคนไม่มีเงินซื้ออาหารหรือจ่ายค่าที่พัก ต้องกลับบ้านเกิดแบบไม่มีรายได้ทำให้เกิดภาพแรงงานกลับชายแดนเป็นจำนวนมากเหมือนที่หลายสำนักข่าวนำเสนอ เหตุการณ์นี้ยังส่งผลกระทบต่อด้านสังคมอย่างชัดเจน เพราะแรงงานที่ไม่มีเงินไม่มีงานและไม่มีหลักประกันชีวิตเริ่มเกิดความหวาดกลัวว่าจะหางานใหม่ไม่ได้ทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่รู้สึกตื่นตระหนก กลัวว่าปัญหาจะลุกลามเหมือนวิกฤตเศรษฐกิจในอดีต หลายคนเริ่มเก็บเงินมากขึ้นลดการใช้จ่ายทำให้ระบบเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัด ในด้านประสิทธิภาพการแก้ปัญหาต้องยอมรับว่ายังไม่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่ หลายแรงงานบอกว่าการตอบสนองของฝ่ายเจ้าหน้าที่ช้า บางครั้งมีการรับเรื่องแต่ยังไม่สามารถแก้ไขได้จริง ทำให้แรงงานรู้สึกหมดหวังและเลือกใช้วิธีออกมาประท้วงเพื่อให้โลกภายนอกรับรู้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ ขณะที่บางฝ่ายระบุว่าสถานการณ์นี้อาจลากยาวไปจนกว่าจะมีการเจรจาที่ชัดเจนระหว่างรัฐบาล โรงงานและแรงงาน หากมองในแง่ การรีวิวด้านประสิทธิภาพราคาผลกระทบ ต้องสรุปว่าอุตสาหกรรมกัมพูชากำลังเผชิญจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ประสิทธิภาพของโรงงานบางส่วนลดลงอย่างหนักจากปัญหาการเงิน การบริหารที่ผิดพลาดและการแข่งขันที่สูงขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้าน ราคาค่าจ้างที่สูงขึ้นแม้เป็นเรื่องดีต่อแรงงานแต่กลับเป็นภาระของโรงงานที่ไม่มีศักยภาพ ขณะที่ผลกระทบที่ตามมาคือแรงงานจำนวนมากตกงานข้ามคืน และอาจนำไปสู่วิกฤตการจ้างงานครั้งใหญ่ในอนาคต ในอีกด้านหนึ่งสถานการณ์นี้ทำให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มลังเลว่าจะยังลงทุนในกัมพูชาต่อไปหรือไม่ เพราะความเสี่ยงเรื่องความไม่แน่นอนของแรงงานและการเมืองภาคอุตสาหกรรมสูงขึ้น หลายโรงงานกำลังพิจารณาย้ายฐานไปประเทศที่เสถียรกว่า และมีต้นทุนต่ำกว่าเช่นบังกลาเทศ ลาว หรือบางส่วนอาจกลับไปจีนหรือเวียดนาม ทำให้กัมพูชาต้องปรับตัวครั้งใหญ่หากไม่อยากสูญเสียโอกาสในระยะยาว สำหรับประชาชนทั่วไปภาพของแรงงานที่เดินหอบของกลับบ้านทำให้หลายคนรู้สึกสะเทือนใจเพราะนี่ไม่ใช่ภาพที่อยากเห็นในยุคที่เศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวหลังจากวิกฤตที่ผ่านมา แต่กลับกลายเป็นว่ากลุ่มแรงงานที่ควรเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจกลับต้องเผชิญปัญหาใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว สถานการณ์นี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการยกระดับประสิทธิภาพของระบบแรงงานโดยรวม ทั้งระบบตรวจสอบโรงงานสวัสดิการแรงงานการคุ้มครองสิทธิผู้ใช้แรงงานและมาตรการช่วยเหลือฉุกเฉินซึ่งเป็นเรื่องที่หลายประเทศกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะหากกัมพูชาจัดการได้ดีอาจกลับมาเป็นศูนย์กลางแรงงานอุตสาหกรรมที่สำคัญของอาเซียนในอนาคต แต่หากจัดการไม่ได้อาจสูญเสียความน่าเชื่อถือในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุดสิ่งที่ผู้ชมหลายคนอยากรู้คือสถานการณ์นี้จะจบลงอย่างไร ต้องบอกตรงๆว่าขึ้นอยู่กับการเจรจาและความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งรัฐบาลเจ้าของโรงงานและกลุ่มแรงงานหากมีการจ่ายค่าจ้างที่ค้างอยู่และหามาตรการรองรับโรงงานที่ประสบปัญหาได้อย่างเหมาะสม สถานการณ์อาจกลับมาค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าไม่มีการแก้ไขใดๆความไม่พอใจอาจลุกลามมากขึ้นและอาจส่งผลให้ภาพรวมเศรษฐกิจทรุดตัวไปอีกหลายเดือนหรือเป็นปี สำหรับวันนี้ Thai Reviews ขอส่งกำลังใจให้แรงงานทุกคนและหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็ว หากมีความคืบหน้าใหม่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ